รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงโดยประมาณครับ กลับมาพบกันกับ Drive and Ride ที่นี่เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ พบผมและโจ๊กลองเมืองครับ คนที่กวนที่สุดในประเทศไทยครับ คนที่เนื้อหาสาระมักจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะเสมอนะครับ สัปดาห์นี้ครับเรื่องราวของรถทดสอบแบบ สี่ ล้อครับนะครับในช่วงของ Drive ผมพาไปรู้จักกับ Honda Civic ครับทำไมต้องเป็น Civic Red ทำไมต้องเป็น Civic สีแดง มันน่าสนใจยังไง มันจะมีความสนุก มีความสปอร์ตแบบที่ Honda Civic เป็นหรือเปล่า ต้องไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของช่วงของมอเตอร์ไซค์ในช่วงของ Ride ครับ ขี่กันแบบ สอง ล้อไปกันกับโจ๊กลองเมืองครับ เอาใจคนที่ชอบสีเขียวครับ ที่ถามมากันเยอะเหลือเกิน Kawasaki Ninja สี่ร้อย ครับ เขาบอกว่านี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะเริ่มเรียนรู้รู้จักกับ Big Bike กับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ตัวนี้นะครับ โจ๊กจะมีความคิดเห็นยังไง มีคอมเมนต์ยังไงกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ The new Isuzu Mu X Blue Power Signature of Privilege. วันนี้พาคุณผู้ชมมานั่งอยู่ในรถยนต์ Honda Civic นะครับ ก็เป็น Honda Civic ต้องบอกว่าตัวล่าสุด คำว่าล่าสุดเพราะว่าเป็น Honda Civic สีแดงนะครับ เป็น Honda Civic Red ซึ่งเป็นรุ่น อาร์ เอส คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo Double Overhead Camshaft ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับมองภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้นี่โดดเด่นครับด้วยความสปอร์ตคือสีแดงเป็นส่วนใหญ่นะครับตัดด้วยสีดำ แล้วก็มีรายละเอียดทั้งโคมไฟหน้ากระจกมองข้างนะครับไฟลงไฟเลี้ยวสปอยเลอร์ทางด้านหลังนะครับที่ชอบมากๆอย่างเลยคือตัวช่องสปอยเลอร์กับฝากระโปรงหลังเนี่ย เขาตีทึบไปเลยนะปิดทึบไปเลยปกติเราจะเห็นสปอยเลอร์เนี่ยอาจจะต้องแบบเอามือสอดเข้าไปได้เอามือสอดไปได้เนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือว่าหนึ่งเรื่องความสกปรกสองสิ่งที่ตามมาคือว่าบางทีคนที่เปิดสปอยเลอร์เนี่ย เปิดแล้วเปิดไม่ถูกจังหวะพองัดปุ๊บนะฮะเกิดแตกหักเสียหายขึ้นมา นั้นปิดให้ทึบไปซะเลยหมดเรื่องนะครับ ในส่วนของ ด้านหลังนะครับก็มีตัวที่บ่งบอกถึงความเป็น รุ่นท็อปนะครับมีตัวหนังสือ อาร์ เอส ติดเอาไว้อยู่ทางด้านหลังขวานะครับเพราะนั้นใครที่ ขับรุ่นนี้ก็จะรู้ได้นะครับคนอื่นที่ขับตามหลังมาก็จะรู้ได้ว่านี่เป็นรุ่นท็อปเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับซึ่งทาง Honda เอ่อต้องบอกว่า ภูมิใจนำเสนอ ระบบเกียร์ ซี วี ที ของเขาก็มีทั้ง P R N D แล้วก็ S นะครับ <coughs> ก็เป็นในแบบสปอร์ต นะครับเรียกว่า ใส่เข้ามาครบถ้วนเลย ภายในห้องโดยสารก็ตกแต่งด้วยอารมณ์สปอร์ตนะครับหน้าจอเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ระบบความบันเทิงนะครับหน้าจอตรงกลางที่เป็นระบบสัมผัสเนี่ยนะเห็นชัดเจนนะครับ มาตรวัดนะครับเป็นแบบดิจิตอล วงรอบนอกเป็นวัดรอบนะครับตรงกลางตัวเลขที่เห็นชัดๆนั้นเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วที่ใช้อยู่นะครับเป็นวัดความเร็วที่ใช้อยู่ณขณะนั้น แล้วก็ด้านซ้ายนะครับก็แยกออกไปดูเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของความร้อนนะครับ ด้านขวานะครับก็แยกมาดูเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ พอในส่วนของ เอ่อเส้นขอบด้านบนที่เป็นสีเขียวนะครับก็เป็นตัวที่เรียกว่าระบบ coaching นะครับ coaching ก็คือเรื่องของการขับขี่ นะครับโดยใช้น้ำมันเชื้อเพลิง อย่างสมบูรณ์แบบนะครับอย่างประหยัดเชื้อเพลิงมากที่สุด ก็มีปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านขวานะครับ พวงมาลัย Multi Function จับง่ายกระทัดรัดกระชับมือนะครับ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ดูรายละเอียดต่างๆเปลี่ยนบนที่แป้นพวงมาลัยนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ซ้ายขวามาให้อยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับเรียกว่าใครจะใช้ Paddle Shift ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ตามปกติเลย ก็ บวกเป็นขวานะบวกอยู่ขวาลบอยู่ซ้ายนะครับ การไฟเลี้ยว เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือว่า ถ้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ กระจกนะครับกระจกที่ มองข้างทางด้านซ้ายเนี่ยเขามีติดกล้องเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยหน้าจอมันจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับจะเห็นเลยว่า เขาจะส่องให้เห็นกล้องเนี่ยจะจับให้เห็นว่าทางด้านซ้ายของรถนะครับซึ่งส่วนมากจะเป็นจุดอับจุดบอดเนี่ย มีอะไรเข้ามาหรือเปล่ามอเตอร์ไซค์มีรถยนต์คันไหนเข้ามากีดขวางหรือเปล่านะครับ ในในทางกลับกันคือถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับต้องบอกงี้ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยให้กดปุ่ม ปุ่มก้านไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ ตรงหัวก้านไฟเลี้ยวเนี่ยให้กดปุ่มกดไปปั๊บนะครับก็จะเห็นกล้องติดขึ้นมานะครับ ถ้า ดูเสร็จเรียบร้อยไม่ใช้งานแล้วก็กดปิดลงไปเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก็ได้นะครับ สั่งการทำงานกล้องตัวนี้ได้สองแบบด้วยกัน แบบอัตโนมัติก็คือการใช้ ก้านไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้าย แบบที่ทำงานด้วยตัวเองก็คือว่ากดปุ่มบนก้านไฟนะครับ ทำให้มันติดเห็นเด่นชัดขึ้นมา ก็เป็น ระบบความปลอดภัยนะครับที่มีมาให้ แล้วก็ยังมีระบบเบรกฉุกเฉินระบบช่วยแรงเบรกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ การออกแบบภายในห้องโดยสาร ให้อารมณ์สปอร์ตนั่งสบายครับ แต่ก็ขับขี่ได้ต้องบอกว่าง่ายนะครับ ทัศนวิสัยดี นะครับ และที่สำคัญเลยคือความสนุกแบบ Civic คือประเภทกดคันเร่งตอบสนองทันทีครับ กดปู๊ดนี่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เร่งออกมาทันที ตอบสนองเร็วดีครับ น้ำหนักของพวงมาลัยนะครับ เป็นน้ำหนักที่ ต้องบอกว่า ไม่แปลกใจว่าทำไมบรรดาวัยรุ่นนะครับ พวกชอบขับรถชอบแต่งรถถึงชอบ Honda เหลือเกิน เขาทำน้ำหนักพวงมาลัยออกมา ต้องบอกว่าควบคุมรถได้ง่ายนะครับ ไอ้ประเภทอาการเหวออาการต้องบอกว่าที่ทำให้ ควบคุมรถได้ยากลำบากนั้นไม่ค่อยมีเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลอง กดคันเร่งเดินเพิ่มความเร็วดูนะครับ smooth มากนะครับ การทำงานของระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ชุดนี้นะครับ ปื๊ดนะ ถึงเวลาก็ พอยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ ความเร็วยังมีอยู่นะครับ แต่ในขณะที่ความเร็วยังมีอยู่ปั๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่า รอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ลดลงแต่ว่าพร้อมให้ใช้งานอยู่เสมอ นะเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งดีทีเดียว ครับ ควบคุมแม่นยำครับพวงมาลัย ครับก็เป็น รถที่นั่งสบายขับสนุก แล้วก็มีการดีไซน์ที่ดีมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ ต้องบอกว่านั่งสบายขับสนุกสปอร์ตนะครับ นี่เป็นนิยามที่เราพอจะบอกกันได้ครับสำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้ครับ สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับก็ อย่าไปถามว่าโจ๊กเนี่ยจะเอาอะไรมาเพราะว่าผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนไปเอามา เจ้าตัวเนี่ยติดต่อไว้เรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยแต่ว่า ไปไหนไม่รู้ ผมไปเอามานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาให้เขาเล่าให้ฟังก่อนสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีครับ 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 คันนี้เนี่ยบอกเลยว่า หลังจากที่ออกจากแท็กพีระมาก็มาสู่อุ้งมือเราเลย
แน่นอน
แต่ก่อนที่จะผ่านมือผมเนี่ยก็ผ่านมือคุณบอมมา
ถูกต้องถูกต้อง
พอสมควร นะครับผมก็คันนี้มันจะเป็นนินจา สี่ร้อย นะครับผมก็ เปิดตัวไปไม่นานมานี้เองเอาจริงก็คือเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
อืม ครับ
นะครับผมแล้วก็กว่าจะลดกว่าจะให้สื่อได้ทดสอบกว่าจะอะไรก็ ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ
ผมผมชักงง
ครับ
มันมีกี่นินจาเนี่ยไอ้นี่นินจาสี่ร้อย
เริ่มแรกอะบ้านเราเนี่ยเข้ามาหนักๆเนี่ยตอนจะเป็นนินจาหกร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับผมแต่ว่านินจาตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นทรงออก touring มากกว่านี้
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่าบ้านเรามันตัวนั้นอะขายไม่ค่อยดีสู้ตัว อี อาร์ หก เอ็น ไม่ได้
อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นตัว Naked
ครับ
อันนั้นโอ้โหทำให้แบบว่ายอดขายบิ๊กไบค์บ้านเราที่แบบเปลี่ยนจริงๆแล้วคาวาซากิเนี่ยแทบจะเปลี่ยนตลาดบิ๊กไบค์บ้านเราไปเลย
งั้นแปลว่ามันเริ่มต้นมามีจากหกร้อยห้าสิบ
หกร้อย เสร็จแล้วไม่พอครับ ตัวล่างชอบ racing ใช่ไหมบางคนเอื้อมไม่ถึงลงมาเลยครับเป็นตัวสองร้อยห้าสิบคันนี้ก็เป็นโมเดลที่แบบ
อืม
up เรียบร้อยแล้วคือเป็นตัวสี่ร้อย
แปลว่ามีหกห้าหกร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบแล้วมีสามร้อย
อืม สาม แล้วก็มาสี่ร้อย
มีสี่ร้อย
ใช่ครับผม อือหือ
มันย่อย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 
ถ้าเกิดจะขึ้นไป อย่างนั้นก็จะเป็นตัวนินจาพันนินจานู่นตัวใหญ่ๆไปเลยโอกาสหน้าเรามีโอกาสเราจะพามาให้ดูนะครับ
ตัวใหญ่ๆเข้าไปเลยนะ อ่ะ เอาว่าถือว่าอยู่กลางๆ
อยู่กลางๆ
แล้วก็อยู่เส้นแบ่งระหว่างจะบิ๊กไบค์จะไปบิ๊กไบค์
อ่า อ่าจะ ก็ก็กำลังดีหรือว่ามัน sport bike หน่อยๆแต่ก็เออ
เออ
แต่แต่คุณต้องลืมเพราะว่า สี่ร้อยซีซี ที่เป็นสี่สูบไปนะเพราะนี่มันเพียงแค่สองสูบ
คือบางคนติดไงนี่ถ้าไม่บอกนะเหมือนผมคุณผู้ชมพอบอก
ติด อืม
สี่ร้อยซี กำลังคิดว่าโอ้โหอย่างงี้มันต้องได้ feel แบบสี่สูบแบบวู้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 ไม่
ต้องสี่ร้อยวู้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 มาแต่ไม่ใช่เลยนะครับผมแต่ว่า
นี่เป็นสองสูบ
ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมขอไปเคี่ยนกับเจ้าคันนี้ก่อนหลังจากที่คุณไปเคี่ยนมาก่อนหน้าผม
นะครับงั้นเดี๋ยวให้เวลากับโจ๊กสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
นะ ครับ
เป็นไงครับ
ก็อย่างที่คุณบอกแล้วครับ หลังจากก่อนขี่ก็ต้อง abdominizer เอาเอาแต่เอาเข้าจริงถ้าถ้าเวลาเรา เราขี่แล้วเนี่ยอย่างอย่างว่าคันนี้ เหมือนกับตัวที่ผมบอกว่าซูซูกิเลยที่แบบว่ามันต้องหา position นั่งให้มันแบบว่า
ใช่
กำลังดีเพราะบางทีเอาไปข้างหน้าไปเนี่ยมันมีชานะ
คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก้มมากไปตัวติดมากไป
มันก็มากไปก็แบบเออยืด อ่า
บางคนบอกให้นั่งห่างไปกลายเป็นว่าแขนตึงเกินไปอีก
แขนตึงเวลาเพราะด้วยบอกเวลาตอนซอกแซกเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเวลาตอนช่องเลี้ยวมันไม่ไม่ไม่แบบว่าเพราะว่ามันติด
ครับ
fairing นะครับผม
คือเห็นมันเป็นสี่ร้อยอย่างนี้อย่าไปคิดว่ามันวงเลี้ยวแคบเลี้ยวง่ายนะเพราะมันมี
ไม่ครับ
fairing นะ
วาลิงถ้าเกิดเลี้ยวดีไม่ดีเพราะว่ามันส่วนใหญ่เนี่ยมันมันจะติดบางคนลืมปัก
สุดละเออสุดละ
แล้วจะเกิดอาการล้มแปะ
อืม
อืมนะครับผมอารมณ์การขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยหนีกับตัวสามร้อยสักเท่าไหร่
อ้าวเหรอ
ด้วยด้วยอารมณ์การขับขี่เวลาตอนเราลองลองลากรอบดูลอง ลองเล่นลองสนุกกับเขาดูเนี่ย รู้สึกว่า ถือว่ามันมันแรงกว่าตัวสามร้อยไหมบอกว่ามันแรงกว่าแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ตัวสามร้อยแล้วเนี่ยจะมาขยับตัวสี่ร้อยอ่ะผมว่าข้ามไปเลยดีกว่า
ครับ ไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็น
คือถ้าสามร้อยโอเคไม่ต้องแบบเฮ้ยขยับมาสี่ร้อยถ้าสามร้อยโอเคแล้วขึ้นไปหกห้าหกร้อยห้าสิบอะไรไปเลย
อืม อ่าแต่ทีนี้คุณแบบว่าใช้แบรนด์อื่นอยู่ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ใช้ตัวสองร้อยอยู่เนี่ยจะมาขยับเป็นสี่ร้อยเอออันเนี้ยพอได้
พอได้
เพราะว่าอารมณ์การขับขี่เนี่ยมันจะดีกว่าตัวนี้แต่ว่าถ้าเทียบกับสามร้อยเนี่ยตัวเนี้ย มันเขาเรียกว่าอะไร
ใกล้กันเกินไปไหม
ใกล้กันเกินไป
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่กำลังจะดูเอ้ยสามร้อยหรือสี่ร้อยเนี่ย
ใช่ อืม
คิดดีๆแล้วเลือกเอาแน่ๆไปเลย
ใช่ถ้าเกิดคุณสามร้อยแล้วผมแนะนำไปตัวใหญ่เลยตัวเป็นหกร้อยห้าสิบตัวพันตัวแปดร้อยอะไรของเขาไปเลยตัวใหญ่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ด้วย
นะ ใหญ่ขึ้นไปเลย
การการเขาเรียกว่าอะไรการขี่ท่านั่งอะไรเงี้ย หมอบลู่ลมดีเพราะว่าด้วยด้วยบังลมหน้าเนี่ยเวลาตอนเราหมอบเข้าไปแล้วเนี่ยคางเราจะชิดอยู่ประมาณตรงเนี้ย
อืม ครับ
แล้วลมเขาจะขึ้นหัวแล้วมาลงตรงนี้พอดี
อืม
นะครับผมแล้วก็การท่านั่งการเลี้ยวอะไรเงี้ย ค่อนข้างค่อนข้าง smooth เครื่องยนต์ตอบสนองไว
ครับ
แถมมี slipper clutch มาให้ slipper clutch ไม่ใช่แบบว่า ง่อยๆนะเป็น slipper clutch ที่ผมรู้สึกจับว่าเวลาตอนเราขี่มาเร็วแล้วแบบ รถเกียร์กระทันหันชึ่มชึ่ม รู้สึกว่ามันนุ่มอ่ะ มันไม่แบบชึกมันแบบมันไม่บางบางค่ายเนี่ย
อื ม
slipper clutch ก็จริงแต่ว่าเวลาตอนเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย
แข็งแข็ง
มันจะเกิดอาการสะบัด
อืม
แล้วคราวนี้เวลาตอนเรา change เกียร์หนักๆเนี่ย รู้สึกว่าท้ายจะเบา
ครับ
เพราะว่าหลายๆครั้ง แทบจะ แคปเรียกว่า power slide อ่ะตูดมัน
มีมีออกออกหน่อยตูดออกออกหน่อย
อ่า ใช่แต่เพียงแต่ว่าด้วยตัวรถอ่ะการขับขี่ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ balance มาอยู่ตรงช่วงช่วงเนี้ย
ครับ
เออทำให้การแก้รถอ่ะง่าย
เพราะนั้นจริงๆแล้วต้องบอกโจ๊กพวกนี้กำลังจะบอกว่า
อืม
balance รถมันดี
อืมฮึ
เพราะนั้นคุณต้องหาหา position คุณให้เจอก่อนแล้วจะได้ขี่มันสนุกขึ้น
ใช่ ใช่คุณจะได้สนุกจะได้เล่นกับเขามากขึ้นนะครับแล้วก็ พวกอุปกรณ์ตกแต่งที่เห็นไอ้พวกกันล้มพวกที่ยกไอ้เนี้ย อันนี้ติดเพิ่มขึ้นมา คันนี้ มีรอบไปเราถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ใช้ได้จริงประมาณหมื่นหมื่นรอบ
ครับ
ก็จะเกิดอาการพับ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 พามาแล้วรอบตัด
ตัด
แต่ว่าจริงๆแล้วรอบมาไวมาก
อืม
บอกตรงเลยฟาดได้ฟับฟับฟับนะครับผมขี่ทรงเนี้ยร้อนไหม ไม่ร้อน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิด เห็นอย่างเงี้ย fairing เนี่ยคุณนึกว่าลมจะออกข้างๆใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเปล่าเลยลมจะออกจากข้างหน้าตรงนี้เพราะ
ใช่ อ๋อ
เป่าจากพัดลมเสร็จปั๊บด้านด้านหลังตรงหม้อน้ำอ่ะมันจะมีเหมือนว่าตัวดักลมไม่ออกข้าง
ตัวดักระบายเอาให้ออกข้าง
ใช่เพราะนั้นมันจะเป็นร้อนคนอื่น
เออก็ดีนะ
อืม ดีเรามันจะไม่ร้อนเรานะครับผมแล้วก็ด้วยราคาคันนี้ไม่แพงไปมิตรกับกระเป๋าแต่ว่าอาจจะไม่ถูก
เข้าท่า อืม
ถูก ถูกใจคนมีสตุ้งสตังค์อ่ะ
มันต้องถามว่าเท่าไหร่
สองแสน ห้าพันบาท
อ
เท่านั้นืเอง
ม
อันนี้คือตัวตัวสีเขียวนะคือตัวท็อปแต่ถ้าเป็นตัว
อ๋อ สีเขียวนี่คือตัวท็อปเหรอ
ตัวท็อปเลยเป็นเป็นสีสีเอกลักษณ์ของเขา
ของคาวาซากิเขา
ใช่นี่คือยักษ์เขียวแตนเขียวที่หลายๆคนชอบก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลองขับขี่ได้ที่โชว์รูมของคาวาเยอะแยะมากมายตอนนี้
แต่ถ้าใครอยากได้อารมณ์นะครับ
อืม
แนะนำให้ไปที่โกดังที่ประเวศครับ
ไม่ใช่เขาไม่ให้คนนอกเข้าไปเออ
อ๋อเหรอ คือนี่นี่เราไปได้
เราไปได้อ่า
เออ แต่ว่าคนอื่นนี่ทั่วๆไปก็ไปที่โชว์รูม
คนอื่นเนี่ยก็ไปก็ไปลองตามที่โชว์รูมก็ได้ลองนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็บอกแล้วถ้าลองโชว์รูมเนี่ยมาได้
อืม
feeling นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าอยากรู้ลึกๆหรืออยากว่า feeling จริงๆมันเป็นไงก็ดูรายการเรา
ถือว่าครบถ้วนนะครับโจ๊กมาทั้งทีกับ
ครับ
Ninja สี่ร้อย คันนี้นะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ข้อแนะนำนะครับ ได้ feeling จากโจ๊กไปแล้ว ที่สำคัญเลยคืออย่างที่โจ๊กบอกคือลองขี่ลองดู
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบดูให้ดีจะได้หารถที่เหมาะสมกับคุณ วันนี้ขอบคุณโจ๊กมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จี พี เอ็กซ์ พร้อมรุกตลาดอาเซียนเต็มรูปแบบส่งแพลตฟอร์มใหม่เข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น ด้วยการเติบโตของยอดจดทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยอยู่อันดับที่ สาม นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจำหน่ายกว่า สามร้อย แห่งครอบคลุมทั่วประเทศสำหรับ จี พี เอ็กซ์ แบรนด์รถมอเตอร์ไซค์สัญชาติไทย ภายใต้การบริหารงานของคุณชัยยศร่วมใจพัฒนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท จี พี Motor ประเทศไทยจำกัด โดยการันตียอดจองมอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่งในงาน Motor Expo สอง ปีซ้อน นอกจากนี้ยังได้จัดงาน จี พี เอ็กซ์ Demon หนึ่งห้าศูนย์ จี อาร์ Exclusive Launch Event for Dream Rider มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับลูกค้า วี ไอ พี พร้อมรับรถรุ่น Demon หนึ่งห้าศูนย์ จี อาร์ กว่า แปดสิบ คัน ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ต Exclusive จาก The Toy ศิลปินสุดฮอตในเวลานี้ครับ บริษัท Ford Motor Company เนรมิตลานทะเลสาบเมืองทอง จัดงานสุดยิ่งใหญ่เปิดตัว Ford Ranger Raptor รถกระบะออฟโรดสมรรถนะสูงรุ่นใหม่จาก Ford โดยเผยโฉมเป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย ทั้งนี้ Ford Ranger Raptor นั้นได้ผ่านขั้นตอนการออกแบบผลิตและทดสอบจากทีม Ford Performance เพื่อสร้างมาตรฐานให้กับ segment ตลาดรถกระบะในฐานะรถกระบะสมรรถนะสูงของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ทั้งนี้ Ranger Raptor ได้รับการออกแบบมาเพื่อนักขี่ออฟโรดตัวจริง โดยตอกย้ำความมุ่งมั่นของ Ford ในการส่งมอบรถกระบะสายพันธุ์เกิดมาแกร่งให้กับผู้บริโภคในภูมิภาคนี้ครับ บริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดเผยโฉม All New Suzuki Swift V Stand Out สไตล์เด่นบนเส้นทางที่แตกต่าง สปอร์ตคอมแพคมาตรฐานระดับโลก ชูจุดเด่นด้วยเครื่องยนต์แบบ Dual Jet และแพลตฟอร์มใหม่ พร้อมดีไซน์สปอร์ต คงเอกลักษณ์และ ดี เอ็น เอ ของความเป็น Swift อย่างชัดเจน พ่วงมากับเทคโนโลยีอันทันสมัยที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายสะดวกสบาย พร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายครบครัน เจาะกลุ่มคนหนุ่มสาววัยทำงาน โดยตั้งเป้ายอดขายปีนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย คันครับ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด และ ไอ เอ็ม จี พร้อมด้วยเหล่าพันธมิตร ยืนยันความพร้อมจัดการแข่งขันกอล์ฟสตรีรายการ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันสิบแปด ฉลองการก้าวสู่ปีที่ สิบสอง อย่างยิ่งใหญ่ รวมนักกอล์ฟซุปเปอร์สตาร์ เก้า อันดับของโลก พร้อมด้วยนักกอล์ฟสาวระดับโลกอีกมากมาย และยังมีดาวรุ่งฝีมือดี ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมการแข่งขันอย่างคับคั่ง ด้านนักกอล์ฟสาวชาวไทยนำโดยโปรโม โมริยา และโปรเม เอลียา จุธานุการ พร้อมประชันวงสวิง เพื่อลุ้นตำแหน่งแชมป์คนไทยคนแรกของทัวร์นาเมนต์ โดย Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันสิบแปด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ สยามคันทรีคลับพัทยาโอครอสครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สีแดงของ Honda Civic หรือจะสีเขียวของ Kawasaki Ninja สี่ร้อย มันดูที่จะกลมกลืนกันไหมครับ มันดูน่าสนใจมากขึ้นไหมครับ คุณผู้ชมจะได้รับชมเรื่องราวดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เข้าไปครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โจ๊กหน่อยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ทุกคันที่มาในรายการเนี่ยบอกเลยว่าเป็นรายการแรกๆเลยนะครับ ที่มอเตอร์ไซค์เหล่านี้ปล่อยออกมาให้ทดสอบออกมาให้ได้ถ่ายทำนำเสนอต่อคุณผู้ชมครับ ส่วนใครที่จะติดตามนะครับ ดูทางออนไลน์อดใจรอสักครู่ครับ สักครู่เดียวเท่านั้นเองนะครับ ผมจะบอกช่องทางการรับชมทางออนไลน์ เมื่อทีมงานพร้อมปุ๊บ รับรองว่ารับชมกันได้ง่ายขึ้น แล้วสนุกสนานมากขึ้นแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องลาไปพร้อมกับการตัดสินใจที่เลือกไม่ได้ครับ ระหว่างสีแดงของ Honda Civic หรือสีเขียวของ Kawasaki Ninja คุณผู้ชมไปลองเลือกดูเอานะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ